สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทยพามาชมการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไร มาให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้างตามมาชมนะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทยเช้า เราอยู่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เจอ เข้าแบบพอดีนะครับ ยกขึ้นไปแล้วก็สวมลงมาเลย ใช้เครนตัวใหญ่นะครับ ยกขึ้นไปแล้วก็สวมเลยครับ นี่คือแบบหัวเสานะครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทยนะครับเช้าๆ อยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ เบอร์เบอร์เก้า ครับ ปรับแบบนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเรามาดูเบอร์สิบเด็กกำลัง อยู่ยกแบบขึ้นไปแล้วก็สวมลงมาเลย ครับท่านผู้ชม ครับชมการ ทำงานรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ สองพันสองร้อยหกสิบ Subscribe นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามา ให้กำลังใจแอดมิน ครับลงละวางละนะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม เราอยู่กันเบอร์เก้านะครับ นี่เบอร์สิบกำลัง ใส่แบบครับ แบบสำเร็จ วางลงแล้วนะครับค่อยๆหย่อนลง เครื่องมือ ทันสมัยนะครับเครื่องมือเครื่องจักรทันสมัย เช้าสคริปต์นะครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟเราอยู่ บี หนึ่งห้าหนึ่งบ้านห้วยเคียนนะครับ เราอยู่เบอร์เก้าครับถัด ถัดตัวเข้าแบบ เนี่ยกำลังแขวนแบบ ครับ หย่อนลงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับเราก็มา ชมเบอร์เก้ากันต่อ เราอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เสาเจ็ดสิบสองต้นนะครับ ก็เป็นแถวเป็นแนวเสร็จละ ชมหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม นะครับ ชมหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เช้าๆช่องรถไฟไทย พามาชมการ ทำงาน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับขยับเข้ามาใกล้หน่อยนะครับ แบบ เบอร์สิบนะครับที่เรา ถ่ายท่านผู้ชมได้ชมการทำงานและเด็ดการทำงาน เราอยู่กันเบอร์เก้านะครับถัดรถเครนไปนะครับ จะบังสักหน่อย ครับแต่เราก็มาเก็บเอา มุมสวยๆ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง เสาเจ็ดสิบสองต้น เบอร์เก้า ปรับปากแบบนะครับ ก่อน ก่อนเทคอนกรีต ก่อนเทหัวเสา เนี่ยครับระบบการทำงานนะครับทันสมัยครับใช้เครนแขวนแบบสำเร็จ ขึ้นไปเลยนะครับ ก็พยายามเก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมนะครับ การทำงาน นะครับเป็น คลิปประวัติศาสตร์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเก็บไปให้น้องๆรุ่นหลังได้ชมกันนะครับ การ ก่อสร้างทางรถไฟสายเชียงรายเป็นสายประวัติศาสตร์นะครับเป็นรางเป็นทางคู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีโอกาสเราก็เก็บ ไปไปทำไฮไลท์บ้าง นะครับไปทำคลิปยาวบ้างนะครับก็พยายาม นำเสนอสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับที่เข้ามาสนับสนุนแอดมินแล้วนะครับถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เบอร์เก้า เบอร์เก้าด้านหลังถัดไป ครับเก็บ ภาพ ทุกช็อตนะครับ เพื่อไปสร้างเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ชมหลายๆมุมนะครับ ตามมาครับ